นี่ครับ ลุยครับหางสองครับวันนี้นี่ครับหาง ใหญ่ๆเลยครับ หูก็กว้างครับหางนี้ นะครับ หูนะครับ กว้างครับหางนี้หู
นี่ที่เผาวะ
นี่ครับ มาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลุย
นะครับ ลุยครับ เต็มตัวแล้วครับ เปลี่ยนภาคเปลี่ยนภาค นี่ครับผม
โอเคเนาะ
คือบ่ถือเอาวะ เอามือหนึ่งสุมือหนึ่งถือเลย
กระดานเดียว
แล้วจึงตั้งใส่
ไม่รู้ดีวะ
ไปทีเดียวเลยครับทางนี้ ครับผม ไปครับ ลุยครับ ยังตามอยู่ครับมาไปสนีเลยก็ดี
โอ้ทำงานครับ
นี่ครับผลงาน เอ๊ะเอาเสื้อถาดแล้วก็เอาผ้าข้างใต้ก่อนพี่
ฮะ
วากพี่ก่อน
เนาะ
เออเอางายลงใส่ขี้ดินแล้วก็ แล้วถึงวิใส่กระด้ง แม่มันยังลายด้วยฮะ
เดี๋ยวหาจะบอกว่า โอ้
นะครับ ผลงานผลงานครับผมก่อน
นี่ทางหนังที่เลย มันไม่มีเลยตัวนี้
ขาแรกครับ ตรงนี้ครับตัวแรก ตัวจอมๆเลยครับนี่ นี่ครับอีกอันหนึ่ง
นี่ตัวละยังได้อยู่ดอกโล นี่ยังไม่ใส่บ่ โอ้ใช่ป่ะ อืม ก็สุด
เรียบร้อยแล้ว ได้จับออกมาหมดเนาะ
เอามึง นี่มาใส่ตรงนี้
ให้เบิ่งคักๆนู้นป่ะนี่ ปขนาดขนาดดอกนี่
ได้ยิน
นี่ครับ ฐานนี่ลายเกือบเต็มครับตัวนี้ หนึ่ง ตัวนี้สองครับบักใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ สามตัวนี้ นี่ครับสาม
อืมตอน ตัวหมูมาก
สี่ครับ
เรือเด้อ
นี่ครับตัวสี่ นี่ครับ ตัวบ่มากปานใดครับหังก็ใหญ่เติบอยู่ เก็บครับ โอ้ยถอดสูตรก่อนครับบ้านนี้ คนถ่ายก็ดี เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับนี่ก็ไปก่อนครับ เฮ้ยฮ้อน ขนาดฝนตกก็ยังฮ้อน ครับผลงาน